พอตเตอร์วันนี้เวรของเราไม่มีใครมาเลยนี่
ถูก
งั้นเราก็ต้องทำเวรคนเดียวดิ
แน่นอน
งั้นแกก็มาช่วยเราทำเวรหน่อยนะนะแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็เสร็จ
แป้งฝากส่งงานครูหน่อยนะ
เฮ้ยพอตเตอร์มาช่วยเราทำเวรหน่อยดิ แป้งช่วยเราทำเวรหน่อยดิ
นี่มิ้นเราเป็นหัวหน้าห้องนะ ภาระหน้าที่เรามีมาก ทำไมเธอไม่ให้คนอื่นช่วยล่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันทำความสะอาด เป็นหนึ่งในโครงงานของโรงเรียนบ้านโนนแกดที่ปลูกฝังเรื่องความสามัคคีของนักเรียน
พอตเตอร์วันนี้เวรของเราไม่มีใครมาเลยนี่
ถูก
งั้นเราก็ต้องทำเวรคนเดียวดิ
แน่นอน
งั้นแกช่วยมาทำเวรช่วยเราหน่อยนะแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็เสร็จ
ได้สิเดี๋ยวทำงานเสร็จเดี๋ยวเราช่วยทำเวรนะ
นี่มิ้นเดี๋ยววันนี้เราช่วยเธอทำงานเอง เราจะได้กลับบ้านพร้อมกัน
ขอบใจมากนะ
ไม่ต้องขอบใจเราหรอก เราเป็นหัวหน้าเราต้องดูแลทุกคน เพื่อนทุกคนทำงานเสร็จช่วยมิ้นทำเวรก่อนนะ
หลังจากจัดทำโครงงาน นักเรียนมีความรักสามัคคี
ช่วยเหลือกันมีน้ำใจต่อกัน
มีความเสียสละ เห็นอกเห็นใจกัน มีการเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
พวกเราทำความสะอาดเขตรับผิดชอบทุกวันค่ะ
นักเรียนปลูกผักอะไรคะลูก ผักบุ้งมีสีอะไรคะ